แคบหมูนี่เขาจืดเฮ็ดหยังวะ เขาจืดเอาแต่น้ำมันบ่
อืม จืนเอาแต่หนัง ลอกหนังมาจืนเอาน้ำมันไว้ หนังแล้วก็ใส่อันนั้นเด้ หนังแล้วก็เอาใส่หมี่กะทิเด้
นี่ก็สิ
มาเด้อพี่น้องกิน กินตำ
แซ่บอยู่
ตำเส้นหมี่เส้นเฝอใส่ข้าวเปียกใส่เส้นมันกัน
แซ่บอยู่บ่
<laughs> ฝีมือเชฟลูกเชฟบี้ เป็นตาแซ่บนะอื้อแซ่บนะ
แซ่บอยู่บ่ ปลาแดกสองบ่วง
เคี่ยวหมูนำ
สองจ่องจ่องหุงข้าว
อืม
แดงอีกจ้าง พอตำกับหมูน้อยเดียวใส่สองบ่วงพู้น
แหลกอย่างบ่
ปลาแดกมันออกหวานๆเขายังบ่ใส่ซ้ำ มันออกนัวๆหวานๆ
ก็ใส่น้ำตาลนำหน่อยหนึ่งปลาแดกกับแป้งนัว
บ่มีผักใส่ได้เก็บผักมาใส่ซะ
ใส่ใบมะเขียบอืม ผักสลัดบ่
ผัก ผักหอมอีกอะ
อืม อืม แซ่บจ้า
ขมเขียบหมู
<laughs> เขียวหมูขม
อืม แซ่บซื่อ
ตำแบบบ้านๆเน้นเส้นบ่เน้นผักว่าซั้น บ่ได้เอาสลัดมากินกับเนาะ
บ่มันบ่เข้ากันได้
แม่นบ่ โอ้พญาแถน <laughs> เส้นยาว
เส้นคือสองเกาะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเชฟบี้เฮ็ด อืม
เพิ่นจักโมงมาคืนนี้ซะ
ไปเถอะ
มาไวอยู่นะมันมาดึก
อืม
ประมาณเก้าโมงเก้าโมงเก้าโมง
มันเปิดหาตอนสวยเนาะ
อืม เปิดตอนเที่ยง
น้ำมาตักบาตรแล้วเราก็มาเปิดหาน เจ้าของหาน
เจ้าของห้าง
เจ้าของหานเสื้อผ้า
มันสิเป็นซะคน
นายทุน
ไว้ใจกัน
นายทุนเอื้อยหมู่
ไปนำกันกับทีมงานนั่นล่ะ แล้วเมื่อยแล้วก็บ่มามาเปิดหาน
เอื้อยรักเลาแหละ เขาสิบ่ไว้ใจจั่งใด
กระแจก็วางให้เบิด
ส่ำเอื้อยกับน้องเอื้อยกับเอื้อยหมู่
โอ้ย
ความซื่อสัตย์ไปอยู่บ่อนใดก็บ่ตาย
ไปส่งเอาบ่ปะ
ส่งเลยเด้ เอาฮะโอนเงินให้ ส่งอยู่เขามาสอนออกแรงงาน เฮ็ดอนามัยเกียมกองประชุมมื้ออื่น ทาบทาม
ประชุมหลายแท้เนาะ
อืมเออนั่นก็วันคานวันจันทร์วันคานอาทิตย์หน้าอีก
วันคานพวก
ทาบทาม
วันคานพวกไปเสังเหียนเก่ง
รองคณบดีแล้วก็
สี่สิบแปด
อธิการ บ่
อืม คือเปล่าบ่เห็นบ่เห็นเปล่า
อือ เฮ็ดจั่ง
บ่สนใจ บ่ทำมัน อีมวยก็จะไป
บ่
ไปคณิตศาสตร์
เจ้าบ่ได้ไปบ่
อีมวยก็บ่ได้ปานใดปานนั้นหรอกไปย้อนบ่มีคน
บ่
เอาบ่ค่อย
เจ้าคือบ่ไปซะ
อืม ปวดหัว อย่างนี้
เลาว่า แม่นางก็ว่าหมวยญ้องอยู่ว่า หมอพลเลาเรียนได้เดะ อาจารย์เขาก็ญ้องอยู่
ฟิสิกส์เออเคมี
อืม
เคมีเพราะอะไร
บ่ตัวเองวะ แม่นางเลาสอนดอกว่า
พริกเจ็ดหน่วย ใส่เกือบเบิดพริกแดง
อื้อหือ
มันยังหน่อยเดียว
ของสาวบ่ได้ซื้อซ้ำ
พอดีเบิดพริกแดง
ได้หมูโลหนึ่งสาว กายโล แสนสิบเพิ่นไล่ให้ <laughs> ลูกปะทะ กลายไปเป็นโล หมูบ่มีน้ำมัน ตัวซี้นสวงมัน บ่เอาตัวน้ำมัน เติมน้ำมันให้ตอนหนึ่งบ่อยู่หรือสองนี่แหละ ประมาณแสนสิบละซะแสนหนึ่งกบถ้วนซะมันบ่ได้เด้อนะสาว
บัดกระดูกขางเขาเด้โลดเท่าไหร่
โลหนึ่ง กระดูกข้างโลหนึ่งเก้าสิบฮะ
เอาซินมาหอดเดี๋ยวค่อยเอาไปครับเอาสกูปปี้ไปครับก็ได้ รถใหญ่ไปพอไป
อืม
รถจักร
แล้วไปลงญี่ปุ่นเอานะว่า
ใช่ละไปโทษใส่
เข้มคลองมาเลยบอนเก่า
อ้าวก็ว่าขี่คันใด
ขึ้นกับรถเมล์
ไปโลดอีสังจักมันมีอีสังเพิ่นว่ามันบ่มีชื่อเพิ่นว่าเอ้า <laughs>
ก็ยังจอดนำทาง
อืม
เขาเมื่อมึงโค้งว่าตะปือเลย เดี๋ยวรถเมล์น่ะ
แซ่บจี๊ดจ๊าด
ใส่บ่หลายยังบ่เผ็ดปานใดเนาะ
ตำเฝอตำเฝอ ตำเส้นหมี่ เขาเอิ้นตำตำเส้นหมี่ที่เวียงจันทน์เอิ้น แซ่บ